สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Channel รถมือสอง by แบงค์ นะครับ ก็วันนี้แบงค์อยู่ที่ โรงสามนะครับของเพชรยนต์นะครับ ก็เป็นที่ที่เก็บรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ก็ จะมีรถประมาณไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ตอนนี้รถเขาเริ่มทยอยเอาออกไปกันแล้วนะครับ ปกตินี่จะแน่นเต็มมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจคันไหนนะก็สอบถามผมมาได้นะครับ เพราะว่าที่ตัวรถเนี่ยเขายังไม่ติดป้ายราคาไว้นะครับนี่ Fortuner นะครับก็มีนะอันนี้ก็จะเป็น Yaris นะครับ Fortuner นะอันนี้ก็จะเป็น Revo นะครับสี่ประตู นะก็ Fortuner ด้านหลังก็จะมีอีกสองคันนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ นี่ก็จะเป็น Vios นะครับสีขาวนะครับ Altis นะครับนี่ แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายคันหลายรุ่นเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะต้องบอกกันเลยว่ารถเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเข้ามาดิบๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็นงานดิบกันเลยนะครับ จริงๆเนี่ยรถคือมันจอดแน่นมากนะครับ แต่ว่าเหมือนเขาทยอยเอารถเข้าไปปรับสภาพนะครับไปเก็บงานกันรถมันก็เลยล่อยหลอลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นนาวาร่าโทษทีนาวาร่านะครับ สองจุดห้า นะครับ จะเป็น two-tone <coughs> two-tone นะครับขาวดำ อันนี้ก็จะเป็นนาวาร่าเช่นกันนะครับสีดำ Fortuner ด้านหลังนะครับด้านนี้ก็จะเป็น Altis นะครับสนใจคันไหนนะครับก็คอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Vigo Champ นะครับที่หลายคนตามหานะสี่ประตูนะครับ Fortuner นะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นด้านรถเล็กนะครับก็รถเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พี พี วี นะครับหรือว่า เอส ยู วี ก็มีนะครับ ด้านนู้นก็จะมีกระบะนะครับสองคันแล้วก็ Fortuner อีกสองคันที่จอดอยู่นะครับ สนใจคันไหนนะครับพิมพ์สอบถามราคาได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คมาให้นะครับเพราะว่า ตอนนี้เขายังไม่ได้ติดป้ายราคาไว้ที่หน้ารถนะครับก็ไม่สามารถบอกในคลิปได้นะครับ อยากรู้ราคาคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คมาให้นะ ก็จะมีรถตู้นะครับ รถตู้รถกระบะรถเก๋งนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่ซีซีนะครับเราก็มีหมดนะครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นพี่ๆเขากำลังรีวิวนะครับรีวิวรถกันอยู่นะครับ ก็ เรียกได้ว่าที่เพชรยนต์ของเรานี้ เน้นขายผ่านทาง YouTube นะครับก็มีลูกค้าปิดจบกลางอากาศโดยไม่มาดูรถก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศที่โกดังสามคร่าวๆนะครับก็ถ้าอยากรู้ราคาคันไหนนะครับสนใจคันไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมานะครับแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปจบที่ตรงรถตู้ด้านหน้านะครับ กระบะนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแคลรี่บอยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานนะครับ บรรยากาศโกดังสามนะครับ อันนี้รีโวสีขาวนะครับ ก็เป็นแคปนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว Highlander สี่ประตู ปกติเราจะขายพร้อมแคลรี่บอยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะให้ถอดแคลรี่บอยออกให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าราคาก็จะเท่าเดิมนะครับ ไม่ไม่ได้มีการลดอะไรนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดรถมีแคลรี่บอยนะลูกค้าอาจจะซื้อพร้อมแคลรี่บอยไปแล้วก็เอาแคลรี่บอยเนี่ยไปขายเองก็ได้นะครับ ก็อาจจะดีกว่านะครับนี่คันนี้ก็จะเป็นรถตู้นะครับ สีขาวนะ นี่สวยๆเลยนะครับสำหรับ รถตู้คันนี้นะ ก็ส่วนใหญ่ที่เราที่เรารับเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีเงินซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นสีขาวนะ ผมขอดูก่อนนะครับว่าเป็นเกียร์อะไร เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศของเพชรยนต์นะครับโกดังสามของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแบงก์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณยอด subscribe ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณยอดวิวทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ